นางเอกสาว ฟ้า ษริกา ตัดใจบอกเลิกนักร้องหนุ่ม เฟิด สล็อตแมชชีน ที่คบหากันมานานกว่า 7 ปี ก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาให้หลายคนเดากันอยู่เรื่อยๆ เรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่ว่าเลิกหรือไม่ โดยฟ้าได้ลบรูปคู่ทั้งหมดออกจากไอจีเรียบร้อยแล้ว รวมไปถึงช่อง YouTube ด้วยเช่นกัน ล่าสุดได้ออกมายืนยันแล้วว่าเลิกกันจริง โดยได้ให้สัมภาษณ์ว่าเปลี่ยนสถานะกับแฟนหนุ่มแล้วแต่ก็ยังคุยกันได้ เลิกกันเดือนกว่าแล้วใจโอเคแล้ว สาเหตุมาจากเป้าหมายทั้งเรื่องส่วนตัวชีวิตคู่ไม่ได้ไปทางเดียวกัน เราคุยกันมาหลายรอบ พยายามปรับแต่ไม่เวิร์ก น่าจะไปต่อไม่ได้แล้ว เมื่ออยู่บ้านได้เห็น 24 ชั่วโมงต่างคนก็มีเวลาของตัวเอง เวลาตื่นเวลานอนยังไม่ตรงกันเลย ปัญหาเล็กๆน้อยๆมีหลายๆอย่างพอมาคิดดูแล้วเราแยกกันใช้ชีวิตดีกว่า ไม่เคยคิดว่าเราจะมาถึงจุดเลิกลา เพราะตอนตัดสินใจอยู่ด้วยกันคิดแล้ว มันโอเคมาก ปัญหาอยู่ที่เราสองคนไม่มีมือที่สาม ถ้ามีมือที่สามคงตัดใจง่ายกว่านี้ เรื่องรัก7ปีอาถรรพ์สำหรับฟ้าเป็นเรื่องของระยะเวลาที่นาน อาจจะเกิดความอิ่มตัว เลิกกันครั้งนี้ก็เฮิร์ตเพราะเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกดี และยังเผยด้วยว่าเข้าใจทุกคนคาดหวังว่ามันดี การไม่ได้ไปถึงการแต่งงานไม่ใช่จุดจบทุกอย่าง พอมันผ่านไปก็แค่บทเรียนหนึ่งในชีวิต